สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นมาให้พี่ๆรับชมนะครับผม รุ่นนี้ต้องใช้คำว่า กว่าจะได้มาเลยก็ได้ครับ เพราะว่า รุ่นนี้ผมได้มาล่าสุดก็คือสองเดือนที่แล้วก็คือรุ่นดีเยี่ยมครับผมหลวงพ่อคูณดีเยี่ยมหรือว่าดอยอ เหรียญออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับรุ่นสร้างบารมีปี หนึ่งเก้า นะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น หนึ่งเก้าทับสี่เจ็ด ก็คือเป็นรุ่นที่ออกปี สี่เจ็ด นะครับผม รุ่นนั้นราคาก็ขยับไป ห้าหก พันแล้ว ส่วนรุ่นนี้ก็ผมคาดว่ากำลังจะตามไป เหตุผลที่รุ่นนี้ไม่ พักหลังผมไม่ได้มาเลยก็คือ มีหมุนเวียนในตลาดน้อยลงครับ เพราะว่าคนเก็บกันแล้วคนที่เก็บเนี่ยมันไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้ามันก็เลยไม่ได้ออกมาหมุนเวียน มันไปอยู่ในมือของนักสะสมซะเยอะ เหรียญหลวงพ่อคูณดีเยี่ยมหรือว่าดอยอปีสามเจ็ดนะครับ จะมีออกมาสองเนื้อเท่านั้นนะครับก็คือเนื้อนวะ เนื้อนวะเนี่ยจัดสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ส่วนเนื้อทองแดงที่นำมาให้ชมวันนี้ครับก็จะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณดีเยี่ยมรุ่นดีเยี่ยมนะครับผมหรือว่ารุ่นดอยอนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกัน ทบทวนจุดที่ใช้ดูจุดที่ใช้สังเกตนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มหมุนเวียนในตลาดน้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ มีจุดดูที่ขอบตัดเนี่ยส่วนใหญ่เวลาผมไปเจอเนี่ย ผมจะดูขอบตัดก่อนเลย อย่างพวกเจริญพรเต็มองค์ครับที่ ต้องมีขอบตัดที่หกนาฬิกาไงครับผมก็จะดูตรงนั้นกันเลยรุ่นดีเยี่ยมนี้ก็เหมือนกันนะครับ หน้าหลังเนี่ยบางทีเก๊เขาทำมาสวยแต่ว่าขอบตัด นะครับดูด้านขวามือของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ ขอบตัดจะต้องมีร่องอยู่บริเวณนี้นะครับ หนึ่งที่ที่ใช้ดูนะครับ บางทีถ้าผมไปเจอแล้วมันไม่ไม่มีตรงนี้ครับผมก็ไม่ดูต่อแล้วครับ แล้วก็การตัดบริเวณนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ได้ตัดลักษณะแบบกลมเลยมันจะ slope หรือว่าเนี่ยครับ slope ลงแบบนี้ครับโนนตรงนี้นิดนึงแล้วก็ slope ลงมา แล้วก็มีร่องตัด ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าไปเจอเหรียญที่สึก หรือ ผ่านการใช้งานนะครับถ้าร่องตรงนี้เห็นไม่ชัดเราก็จะดู จุดอื่นประกอบนะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าเลื่อนมาบนนี้จะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ตัดแบบ กลมครับ จะมีลักษณะ slope ลงมานิดนึงนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นตัดและฉีกครับผม นี่ครับ แล้วก็มีร่องตรงนี้นะ สักประมาณช่วงสี่นาฬิกาครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัดและฉีกหรือตัดและหักนะครับผม ส่วนจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้าก็เหมือนเดิมครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม นี่ครับ ด้านในมีเม็ดตานะครับ คมชัดนะครับผม ใต้เปลือกตามีเส้นหนึ่งเส้นนะครับ แทงไปหาจมูกนะครับผม นี่ครับ ตรงสักบริเวณประมาณนี้นะครับผม ใต้เปลือกตา นะครับ จะมีเส้น ไปชนกับจมูกท่านพอดีนะครับผม แล้วก็บริเวณ ซอกแขนตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องว่างนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านในครับผม นี่ครับ บริเวณที่เป็นช่องว่าง ทั้งหมดเนี่ย รุ่นนี้ส่วนใหญ่จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านในทั้งหมดเลย นี่ครับ แล้วก็บริเวณอาสนะที่ท่านนั่งก็จะมี นะครับ เส้นแตะเส้นเสี้ยน วิ่งยาวๆนะครับผม แล้วก็ดูความคมชัดความตึงของผิวเหรียญนะครับผม รุ่นนี้เวลาลุ้งเนี่ยออกเป็นลายเสือได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นลายเสือเนี่ย ราคาจะสูงเลย ก็เกิดจาก การผสมของทองแดงครับ การจะขึ้นลุ้ง ลักษณะต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวทองแดงด้วยครับผม แล้วรุ่นนี้ถ้าเป็นลายเสือนี่คือราคาสูงเลย ส่วนด้านหลังจุดที่ใช้พิจารณานะครับผมก็คือตรง คำว่าพระญาณ วิทยานะครับ จะมีเส้นสายฝนอยู่ครับนี่ครับ เส้นสายฝน นะครับ เส้นขีดคมๆ บนรอเรือเห็นไหมครับ บนหัวนอนเนนก็มีครับเป็นเส้นแบบสายฝนทะแยงทะแยง นี่ครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตัวอักขระตรงนี้ครับ จะมีเส้นขีดคมๆสองเส้นขั้นระหว่างยันตัวนี้ครับอักขระยันตัวนี้ แต่ตัวนี้มัน อยู่ลึกสุดบางทีมก็จะเห็นบางเหรียญก็จะเห็นบางบางเหรียญก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับเราก็ ใช้จุดอื่นพิจารณาเห็นไหมครับ จะมีเส้นคมๆขั้นระหว่างอักขระยันตัวนี้ครับ นี่ครับสองเส้นบางทีก็จะเห็นเส้นเดียวด้านล่าง หรือเส้นเดียวด้านบนก็มีครับเพราะว่าจุดนี้มันจะอยู่จุดที่ลึกที่สุดบางทีมันปั๊มมาไม่ถึง เราก็ดูธรรมชาติของเหรียญครับผม ความตึงความคมชัด ตัวอักษร คมชัดนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าหมุนเวียนน้อยมากนะครับ ผมไปเจอที่สนามเนี่ย บางทีราคาก็ยังไม่ได้ เพราะว่าราคามันขยับไปแล้ว แล้วก็สภาพยังไม่ชอบ แล้วก็สามก็คือเก๊ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นดีเยี่ยมนะครับผม หรือว่าดอยอนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราคาช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่ ถ้าสภาพสวยๆเลยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย แล้วแต่สภาพเลยครับ หย่อนกว่านั้นก็มีสูงกว่า สี่พันห้าร้อย ก็มี ถ้าเป็นลายเสือนี่คือราคาสูงเลยครับผม นี่ครับ ถ้าสึกๆหน่อยผมเคยเจอก็ สองพัน ปลายๆ แต่ว่าสภาพก็จะผ่านการใช้มาเลย ถ้าสภาพสวยๆ แบบที่ผมชอบประมาณนี้ก็จะประมาณ สามพันห้าร้อย อัพจนถึง สี่พันห้าร้อย เลยครับผม ก็ถือว่าน่าเก็บครับ ราคาน่าจะตาม หนึ่งเก้าทับสี่เจ็ด ไป ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ถ้าผมได้เหรียญรุ่นอื่นของหลวงพ่อคูณหรือว่าหลวงพ่อแดงมาก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆรับชมอีกนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ